ปลดโซ่ที่พันธนาการออก ปลดโซ่ยังไง ดูตามสาย ดูตามสายนี่ผมเดานะ นี่ไง gameplay ไอ้ดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง โซ่ตรวนแห่งลูกหลานมังกร ถ้าทำ quest มาแล้วอ่ะ มันจะมีให้กดตัว T ได้ในคอมนะ มันจะเป็น skill ชนิดหนึ่ง ในคอมพิวเตอร์กดตัว T หนึ่งครั้งแล้วเราจะสามารถกด E ได้ เราลองกด E ดูไหม ฟัง กด E แล้วไง กด E แล้วไอ้หมึกพวกนี้มันจะหยุด กด E ค้างอ่ะ อ๋อ กด E มันจะหยุด กด E ค้าง มันจะเดิน มันมีหลายจุดนี่หว่า ตรงนี้ก็มี ก็ว่าทำไมมันไม่เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ก็มีอีก2ดอก ให้หมึกเข้ามาใกล้ๆดอก แล้วกด E กด E แล้วปล่อยนะ ไม่ต้องกดค้าง ตรงโน้นอีก1จุด ปึ้ง ได้ยัง ได้ละ แล้วขึ้นไปที่ยอดยังไม่จบนะ มาที่ยอดมันมีอะไรอีก ลองคุยกับแมวดิ ใช้พลังของบทเพลงก็คือกด E นั่นแหละ ลองกด E ดิ ได้ไหม ไม่ได้ กดค้าง นี่ไง กดค้าง ตรงยอดเสาให้กดค้าง อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะ ใครอยากจะอ่านก็ต้องมากด E ค้างไว้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่จบ cutscene ไม่ใช่ cutscene เนื้อเรื่องเมื่อกี้ แล้วกด E ที่เสายอดเสาตรงตะกี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้กล่องด้วย อีก2เสาก็น่าจะทำแบบเดียวกันนะ คิดว่าไงล่ะ ปุ่น แต่รู้สึกว่าน่าจะไม่เหมือนกัน
하.
อุ้ย เจ
아니요.
อของฟรี ไม่ใช่ของฟรี
전부 다 보인다고.
อันนี้คือ
도망칠 수 없다.
정수.
ทำไมตัวนี้หลอดเลือดมันอยู่ตรงกลางจอ
고개를 숙여라. 하, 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 いやはっ。
อ๋อ เป็นของ quest อ๋อ ไม่เหมือนกัน gameplay ไม่เหมือนกัน อันนี้เราจะขึ้นไปปลดยังไงอ่ะ ต้องปีน ปีน กดตัว T แล้วกด E ค้าง วึ้ง แล้วก็อย่าลืมเก็บกล่อง แล้วก็ขึ้นไป วาร์ป ตรงกลาง แล้วก็ไปอีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้ไปไหน ไปข้างล่างอีกแล้ว เจออีก2ตัว เอ้า มัน drop ของหรือเปล่าของ quest เนี่ย เอ๊ะ เอสเต้ใส่ชุดเกราะเหรอ จำได้ไหมตอนที่เราอยู่บนบกอะที่มันเราคุยกับเอสเต้แล้วช่วยนักบอกเอ้ย คนบอกเวลา วิมีความ ทำให้ความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นด้วยอะต้องเลือกตัวเลือก เอาละ ต้องเลือกตัวเลือกที่มันเป็น positive ก็คือเป็นทางบวก ทำผิดนี่ไม่น่าจะใช่ อันนี้ วิธีเลือก สมบูรณ์แบบไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอกความเงียบของโมทอสหมายถึงการปฏิเสธ อันนี้ หมดละ เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นไปปลด อยู่ตรงนี้ปลดก็ได้มั้ง กดตัวทีเฮ้ย กดตัวที กด E ค้าง นี่ไง ไม่ต้องปีนเสาก็ได้ มองยังไงก็วานอะไม่ใช่มังกร มันเป็นมังกรโบราณไงแก